นี้พาคุณผู้ชมนะคะมาร่วมอาลัยรักอดีตพระเอกหนังชื่อดังค่ะคุณอาอุเทน บุญยงค์ค่ะซึ่งเรารายงานข่าวไปแล้วเมื่อวานนะคะว่าเสียชีวิตด้วยวัย
ค่ะ
เจ็ดสิบเจ็ด ปีด้วยโรคหัวใจกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะหลังจากที่ย้ายมาพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านสุขสุดท้ายของพี่บิณฑ์
อืม ค่ะ
บรรลือฤทธิ์ค่ะคือพี่บิณฑ์กับคุณอาอุเทนเนี่ยแกสนิทสนมกันมากนะคะเมื่อปีก่อนนะคะพี่บิณฑ์ก็ไปเยี่ยมคุณอาซึ่งป่วยติดเตียงอยู่บ้านนะคะพี่บิณฑ์เลยชวนคุณอามาอยู่ที่บ้านสุขสุดท้ายกับเพื่อนๆรุ่นราวคราวเดียวกันคือบ้านหลังนี้ก็จะมีแบบว่าดาราอาวุโสอยู่หลายคนเนี่ยตามภาพเลยคุณผู้ชม
อืม ค่ะ อาก็ ก็จะรู้จักกัน
คือเหมือนเหมือนมีเพื่อนแต่ไม่ใช่ว่าแบบว่าที่บ้านแกไม่ดูแลนะทางภรรยากับลูกๆก็เออมาอยู่ที่นี่ก็ได้ค่ะ
อา อา ๆ
ค่ะ
ค่ะ
กระทั่งมาทราบข่าวร้ายเมื่อวันที่สิบสองสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะพี่บิณฑ์เล่าให้เราฟังนะคะว่าวันนั้นเนี่ยพอคุณอาอุเทนไปโรงพยาบาลแล้วคุณหมอปั๊มหัวใจนานหลายชั่วโมงจึงตัดสินใจไม่ขอยื้อชีวิตคุณอาดีกว่าเพราะว่าไม่อยากเห็นคุณอาทนเจ็บเนาะเพราะว่าทางครอบครัวก็
อืม
ต้องเดี๋ยวรอ
ให้สิทธิ์พี่บิณฑ์เป็นคนดูแลเลยนะคะ
ค่ะ
โดยเมื่อวานนี้พี่บิณฑ์และครอบครัวก็ได้นำร่างของคุณอาขึ้นรถตู้ทะเบียนสองขอไข่คอระคังห้าสามเก้าหนึ่งคันนี้ค่ะก็มาไว้ที่ศาลาบุพการีวัดพระศรีบางเขนมหาธาตุนั่นเองนะคะหลังจากนั้นนะคะก็ได้ทำพิธีรดน้ำศพโดยมีลูกสาวแล้วก็พี่เปิ้ลภรรยาค่ะคอยทำหน้าที่ต้อนรับศิลปินดาราที่ทยอยมาไว้อาลัยกันแน่นศาลาค่ะ
อืม
โดยพี่บิณฑ์เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่ารักและเคารพคุณอาอุเทนเหมือนพี่ชายคนหนึ่งเลยก็ว่าได้และยกให้คุณอาเป็นพระเอกในตาหวานที่หล่อที่สุดในยุคนั้น
อืม
ค่ะ
พี่บิณฑ์บอกว่าหล่อมากผู้หญิงคนไหน
หล่อจริง
อืม
อย่าเผลอไปสบตานะ
อ
คือ
อ้อ
้อ
ตาหวานแล้วเสน่ห์แรงมากจริงๆค่ะ
ค่ะ
โดยตอนที่รดน้ำศพพี่บิณฑ์ก็ได้นำเงินสองร้อยบาทใส่มือคุณอาไปด้วยนะคะเป็นความเชื่อบอกว่าอาคุณอาเอาไปใช้ตอนอยู่บนสวรรค์ละกัน
อ
อืม
แล้วคงเป็นความบังเอิญจริงๆคุณผู้ชมฝาโลงของคุณอาอุเทนก็เป็นเลขสองศูนย์ศูนย์
า เฮ้ย
อุ๊ย
ทำไมตรงกันเลยอะ
อันนี้ พี่บิณฑ์อุตส่าห์ถ่ายมาให้เราไว้อะ
เออ
อืม
คือพี่ไปไม่ทันในช่วงที่ถ่ายตรงนี้คุณผู้ชม
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะไปฟังเสียงพี่บิณฑ์กันหน่อยค่ะ
รับมาอยู่บ้านสุขสุดท้ายเนี่ยเดือนหน้าครบปีแล้ว ไม่น่าด่วนจากไปเลยพี่เอ้ย
ค่ะ
พี่อุเทนเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีอารมณ์ดีเป็นดาราคนแรกที่ผมว่าผมชมว่าหล่อที่สุดเอานี้ดีกว่า
เมื่อสักครู่ได้บอกอะไรไหมคะตอนยกพี่เขาหรืออะไร
ผมบอกเลยพี่ครับไปอยู่บ้านใหม่นะพี่นะก็พี่ทำตัวดีๆนะอย่าลืมเจอพ่อแอดสมบัติเมธานีบอกเลยผมคิดถึงนะแล้วก็ฝากเงินไว้ในกระเป๋าเผื่อจะต้องไปใช้กลางทาง
ให้เท่าไหร่คะหนูอยากรู้
ให้ไปสองร้อย สองร้อยแล้วฝาโลงเขียนสองศูนย์ศูนย์ด้วย
อ่ะเป็นความเชื่อแต่ส่วนตัวพี่แจ๊กกะลีนยกมือตรงนี้เลย
สุดยอดมันเป็นเรื่องบังเอิญนะ ว่า
คะ
ฉันซื้อลอตเตอรี่เลขนี้แน่นอน
อ
ค่ะ
หนึ่งไม่มีคนแย่งสองเลขมันสวยมันหมาน
า เออ
อืม
เลขมันดูงงๆนะ
อา
เออนะอ่ะคุณผู้ชมก็แล้วแต่ความเชื่อค่ะโดยพี่บิณฑ์รับเป็นเจ้าภาพจัดพิธีสวดพระอภิธรรมนะคะเป็นเวลาสามวันณศาลาบุพการีวัดพระศรีบางเขนนะคะแล้วก็จะมีพิธีฌาปนกิจในวันที่สิบหกสิงหาคมเวลาบ่ายโมงค่ะพี่บิณฑ์ยังฝากเชิญศิลปินดาราที่เคยร่วมงานกับคุณอาอุเทนมาร่วมส่งคุณอาสู่สวรรค์ด้วยนะคะ
ค่ะ
ความน่ารักความเป็นคนตลกของคุณอาจะอยู่ในใจของ
อืม
ค่ะ
เราตลอดไปเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
อืม